สี่ประตูเอาใจสายครอบครัวอีกแล้วจ้า
มาอีกแล้วจ้า
เอ อหายากแต่เราหาได้นะจ๊ะ
ที่นี่ที่เดียว
ตำนานอีกแล้วเออตำนานอีกแล้วพี่น้องจัดรถตำนานแมนแล้วอ่ะน้องเอิญเอาอะไรมาให้เขาหนีวันนี้
เชฟต้องเป็นตำนานเออ วันนี้นะคะอยู่กับเชฟโรเลต COLORADO สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเจ็ด สี่ประตูจ้า
จ้ามาแนะนำตัวกันก่อนสวัสดีจ้าวันนี้พบกับน้องใบบัวบริบายสามแปดเด้อ
จ้า สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องเออร์ลี่จ้า
ครับผมนะคะคันนี้ค่ะอย่างที่บอก เอส ซี Motor จัดให้ออกรถ
เออ ศูนย์บาท
ศูนย์บาทเท่านั้นย้ำนะว่าเครดิตดีนะคะออกรถศูนย์บาทเด้อแล้วก็ถ้าออกคันนี้ไปนะโปรช่วยผ่อนให้อีกสิบสองเดือน
เออ จ้า เออ เอาไปผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นไปเลย
เออหลังจากนั้นปีหน้าฟ้าใหม่นู่นค่อยไปผ่อนราคาเต็มอีกที
นู่นยาวมาก เก้าพันสองร้อย จ้า
เออตั้งหลักตั้งตัวกันไปก่อนเด้อพี่น้องค่อยไปผ่อนราคาเต็มนะจ๊ะอ่ะช่วงนี้นะคะน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงนะเรามีบัตรเติมน้ำมันให้อีก
ถูกต้อง จ้ะ อ่ะ หนึ่งพัน บาทไปเลย
เออมาดูตัวรถกันเลยนะคะคันนี้สีอะไรน้องเอิญ
มา คันนี้สีน้ำตาลเมทัลลิกนะจ๊ะ
จ้าไม่ดำไม่ขาวเออกระจังหน้าโครเมียมไฟตัดหมอกมีให้นะจ๊ะคันนี้รถเก็บรายละเอียดมาแล้วแม็กมาย่างใหม่เราสวมให้แล้วเรียบร้อยเป็น
วาววาว อ่าตาไฟใส่คลิป อ่า
ทีอี
จ้ะ
สามเจ็ดไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
ไม่ว่าจะเป็น
ซี แปดอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วันจ้า
ฟรี เออไปดูภายในกันบ้างจ้า
มา คันนี้รถใหม่ไม่น้อย มาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้น
เออ
มีวัดบูทหนึ่งตัวนะคะหน้าจอวิทยุ
ค่ะ
เจ็ด นิ้วระบบแอร์ manual เกียร์ หก สปีดเด้อ
จ้า
มีแอร์แบ็กสองลูกนะ กุญแจเป็นรีโมท แล้วก็กระจกปรับข้างมองข้าง ระบบไฟฟ้าเนาะซอกประตู ไม่มีรอยแกะรอยถอยครับผม
ครับผมอ่ะมาดูฝั่งคนนั่งกันบ้างฝั่งผู้โดยสารนะคะนั่งได้สามสี่สามสี่คนพนวะสามสี่คนไม่แออัดเด้อนี่เห็นว่าตะเข็บรถเม็ดอาร์คนี่เอานี่สวยๆอ่ะไปดูหน้าห้องเครื่องกันเลยน้องเอิญ
มา
คันนี้อย่างที่น้องใบบัวบอกนะคะว่าเดิมๆแต่งแค่แม็กกับล้อมาเท่านั้นห้องเครื่องก็เดิมทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยท่อก็เดิมนะจ๊ะสำหรับผู้ใดที่มักรถแต่งแค่ล้อนะพี่น้องต้องเอาคันนี้ไปเด้ออ่ะอย่างที่บอกรถเก็บรายละเอียดมาแล้ว
อ่ะ
น็อตซอกประตูเอ้ยน็อตซอกฝากระโปรงมีรอยแกะรอยถอดเด้อคันหน้าเดิมๆเม็ดอาร์คสี่จุดนะจ๊ะฝั่งนู้นเป็นไงบ้างน้องเอิญ
จ้ะ เบรกเอบีเอสนะ สติกเกอร์มอกน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คสี่จุดเหมือนเดิมจ้า ร่องแก้มเดิมๆ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะครับผม
ค่ะ อ่ะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วถือใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำแล้วก็ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะฝากกดติดตามให้หน่อยเนาะกับเราสองคนเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็ใครที่ดูแล้วอยากจับอยากจ้างอยากเป็นเจ้าของกับคันนี้เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางหน่อยจ้า
จ้ะ จ้ะ โอเค เออ ช่องทาง Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะอยู่ด้านบน ส่วน YouTube กดแสดงเพิ่มเติมจะอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนช่องทาง TikTok มี สอง ช่อง เอส ที Motor เอส เค เอส ที Motor สอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป โทรได้ แอดไลน์ได้จ้า
จ้าผมเอาจ้าผมคืออย่างจ้าผมพี่น้องว่าจะครับผมอ่ะอยู่ต่างจังหวัดต้องมาไหมน้องเอิญ
เออ ไม่ต้องมา
ทำไมอ่ะ
บริการทำสัญญาให้ถึงที่
สไลด์ฟรีค่ะน้ำมันเด้อ
รับรถแน่นอน
เจ้า
จวด